สอง หนึ่ง สวัสดีทุกท่านนะครับในช่องนะครับ YouTube ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงนะครับก็คือถ้าใครหลายๆคนนะครับก็อยากที่จะมีรถยนต์คันแรกแน่นอนว่าเราก็ยังรถยนต์คันแรกของเราเนี่ยที่เราอยากได้มันก็ต้องมีความอเนกประสงค์นะครับแน่นอนว่าหลายๆคนก็มองไปถึงเรื่องนะครับรถยนต์เนี่ยมันพาเราไปทั้งทำงานเดินทางกลับบ้านเดินทางไปทำงานอะไรต่างๆนะรวมถึงการเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยนะครับแต่ด้วยนะครับ ในตอนเริ่มต้นในการทำงานหรือว่าคนที่ยังมีรายได้ไม่เยอะนะครับเราก็จะมาดูครับว่ารถยนต์นะครับแฮชแบ็กที่น่าสนใจนะที่น่าสนใจคือราคาไม่ได้แพงอะไรมากมายถึงขั้นนะครับหลักล้านนะครับ ก็คือมันมีรถยนต์รุ่นไหนที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็น่าสนใจแล้วก็จะเป็นการรวบรวมนะครับตัวรถแฮชแบ็กนะที่อยู่ในประเทศไทยนั่นเองนะครับมาอยู่ในคลิปนี้นั่นเองนะครับว่ามีรถรุ่นไหน segment ไหนนะครับถ้าเกิดว่า หลายๆคนนะครับเห็นตัวรถแล้วก็ถูกใจนะครับแน่นอนว่า ท่านสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับไม่ว่าอาจจะเป็นข้อมูลจากโบรชัวร์ของค่ายต่างๆในเว็บไซต์ของผู้ผลิตเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราจะได้ข้อมูลที่เยอะมากเลยนะครับในที่ตรงนั้นนั่นเองแล้วก็ถ้าใครหลายคนอยากรู้ข้อมูลเครื่องยนต์นะครับกำลังแรงม้าแรงบิดนะครับผมก็ได้ทำคลิปก่อนนะครับรวมนะครับ ตัวเครื่องยนต์ของตัวรถ Eco Car นะครับรวมถึงจะมีนะครับกำลังแรงม้าแรงบิดของเครื่องยนต์ Eco Car ซึ่งมันก็จะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะหรอกนะครับ เราก็จะไปดูกันนะครับรถยนต์ที่น่าสนใจก็คือเรานะครับ คือเงื่อนไขเนี่ยแน่นอนว่าก็คือช่วงราคาของมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ถึง หกแสน บาทแน่นอนนะครับช่วงรถยนต์สำหรับคนที่อยากจะเริ่มมีรถยนต์คันแรกนะครับแล้วก็เป็นรถยนต์ห้าประตูนะครับแน่นอนว่าสามารถนะครับมี เก็บสิ่งของสัมภาระได้นะครับเวลาที่เราไปท่องเที่ยวหรือว่าเราสามารถพักผ่อนได้ในรถนั่นเองนะครับ ไปดูกันแรกคันแรกก็คือ Nissan March นะครับก็ราคาเริ่มต้น สี่แสนสองหมื่น ถึง ห้าแสนสองหมื่น นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าก็คือเป็น Eco Car ในยุคเริ่มต้นเลยนะครับก็จะมีขนาดตัวถังนะครับ ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะครับความยาวนะครับความกว้าง หนึ่งพันหกร้อย นะครับส่วนความสูงที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับซึ่งก็ถามว่าถ้าเทียบกับรถยนต์ Eco Car หรือว่ารถยนต์ใน B segment ยุคนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคันเล็กนะแต่ว่าถ้าเทียบกับยุคก่อนเนี่ยรถ B segment เองก็มีขนาดประมาณเท่านี้เลยนะครับซึ่งโอเคแหละยุคก่อนนี้ก็อาจจะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็น้ำหนักของตัวรถเนี่ยที่เพียงคือประมาณเก้าร้อยกิโลกรัมเนี่ยก็ถือว่าน้อยมากเลยนะครับซึ่ง ถามว่าน้ำหนักน้อยเนี่ยมันก็จะมีผลเรื่องนะครับอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงแน่นอนนะครับ ถัดมาก็คือ Nissan Note นะครับก็ Nissan Note เนี่ยก็มาต่อจาก Nissan March นั่นแหละครับราคา แต่ว่าในช่วงเปิดตัวช่วงแรกเนี่ยราคามันก็จะคือจะสูงกว่านี้นะครับแต่ว่าหลังจากมีการ minor change เข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีการปรับราคาเหลือ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ถึง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ในสามรุ่นนะครับ ส่วนความ กว้างความยาวของตัวรถเนี่ย สี่พันหนึ่งร้อย นะครับถือว่าเป็นรถ B segment ที่มีความยาวมากเลยนะครับ แล้วก็ความ กว้างนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า นะครับมิลลิเมตรซึ่งถามว่าลดความกว้างเนี่ยมันก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้นๆนะครับก็คือจะอยู่ในช่วงระหว่างนี้นะครับแล้วก็ความสูงที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับมิลลิเมตรซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากฐานล้อที่ สองพันหกร้อย นี่ก็ถือว่าฐานล้อเนี่ยก็คือกว้างที่สุดในกลุ่มแล้วนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยครับก็ต้องยอมรับว่าตัวถังมันมีขนาดใหญ่น้ำหนักมันก็เลยขึ้นมาประมาณเกือบประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ กิโลกรัมนั่นเองครับ ถัดมาก็คือ Mitsubishi Mirage แน่นอนว่าที่ออกมาไล่เลี่ยกับตัว นิสสันมาร์ชก็คือ Mitsubishi Mirage แน่นอนว่าพื้นฐานแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นพื้นฐานเดียวกันนะครับก็เลยจะมีตัวเลขทั้งความกว้างความยาวความสูงเนี่ยคล้ายๆกันนะครับมีฐานล้อที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ น้ำหนักเนี่ยประมาณ เก้าร้อย กิโลก็ถือว่าเป็นรถที่มี performance ดีนะครับมีอัตราเร่งที่ดีมากเลยนะเพราะว่า นะครับก็เคยได้ลองขับลองขี่ไปแล้วนะครับ ส่วนราคาก็เริ่มต้นที่ประมาณ สี่แสนหกหมื่น ถึง หกแสนเก้าพัน บาทนั่นเองซึ่งโอเคแหละ ก็ถือว่าเป็นรถ B segment ที่ดีเลยเพราะว่ามีราคาเริ่มต้นแค่ประมาณ สี่แสนหกหมื่น อย่างเงี้ยครับหรือว่ารุ่นรองท็อปเนี่ยราคาประมาณ ห้าแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ถัดมาก็คือ Mazda สอง Hatchback แน่นอนว่า ตัว Mazda สอง Hatchback เนี่ยก็คือมันจะมีพี่น้องก็คือตัวซีดานนะครับ แล้วก็มีอยู่ในกลุ่มนะครับรถพรีเมียม บี เอส ยู วี นั่นเองนะครับซึ่งราคามันก็จะไม่ได้ นะครับตั้งราคาไว้ที่ต่ำมากจนเกินไปนะครับส่วนความยาว สี่พันหกสิบห้า มิลลิเมตรนะครับความกว้าง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ความสูงเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตรซึ่งก็คือเหมือนว่ามันจะเป็น culture ของตัวรถยนต์เองแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าความกว้างเนี่ยก็จะอยู่นี่แหละ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า นะครับส่วนความยาวเนี่ยก็จะประมาณ สามพันเก้าร้อยสี่ ถึงประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับหรือมากๆหน่อยก็เกือบ สี่พันสองร้อย นี่ก็จะถือว่าเป็นรถ ที่เกือบไปชนตัวความยาวเนี่ยเกือบไปชนตัว B นะครับ เอส ยู วี เองเหมือนกันนะครับน้ำหนักตัวรถนี่ หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมซึ่งถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัมก็ถือว่าโอเคแหละน้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะนะครับตามขนาดตัวถังแล้วก็ออปชันที่เขาให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ถัดมาก็คือ Suzuki Swift เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่นะครับคุ้มค่าอีกค่ายหนึ่งนะครับมีความยาวประมาณ สามพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับความกว้างเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะ Suzuki Swift เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรฐานล้อที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักประมาณ ประมาณ เก้าร้อย กิโลกรัมเหมือนกันนะถือว่าเป็นรถอีโคคาร์ที่มีน้ำหนักที่เบาอีกรุ่นหนึ่งนะครับราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนเก้าหมื่น นะครับถึง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ในตัวท็อปนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่มี rate ราคาอยู่ในช่วงราคากลางๆนะครับแล้วก็เป็นรถที่ พูดง่ายว่าก็มีขนาดกระทัดรัดดีนะครับแล้วก็ ถัดมาก็คือเป็น Suzuki อีกค่ายหนึ่งก็คือ Suzuki Celerio นั่นเองนะครับก็มีความยาว สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะครับมีความกว้าง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรนะครับมีความสูง หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตรซึ่งก็ถามว่าคือถ้าเทียบกับค่ายอื่นน่ะมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นรถที่คันเล็กนะครับแต่ว่าด้วยราคานะครับที่ให้มาเริ่มต้นที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถึง สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยในตัวท็อปเองนะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคแหละก็ถือว่าคุ้มค่ากับใครที่อยากมีเริ่มต้นนะครับมีรถยนต์ซึ่งแน่นอนว่า มันก็อาจจะใช้เงินดาวไม่เยอะเงินผ่อนที่ไม่เยอะเท่าไหร่ก็อยู่ในช่วงประมาณนะครับ ประมาณอาจจะอยู่ในช่วงในถ้าดาวเยอะหน่อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะอยู่ได้ในช่วง สี่พัน นะครับถึง ห้าพัน บาทนะครับก็คือไม่เกินนี้แน่นอนก็ถือว่าโอเคนะใครอยากมีรถนะครับก็เหมาะสมกับค่าแรงพื้นฐานในประเทศไทยอีกรุ่นหนึ่งซึ่งถามว่าขายดีไหมในไทยก็ขายก็อยู่ในหลักร้อยคันนะครับแต่ว่าที่อินเดียนะครับยอดขายต่อปีหนึ่งเขานะครับก็คือยอดขายต่อเดือนหนึ่งหลายหมื่นคันเลยนะครับก็ปีหนึ่งก็ขายรถได้ประมาณแสนกว่าคันนะครับที่ประเทศอินเดียนะก็ถือว่าเป็นรถยอดนิยมในประเทศอินเดียนะครับ ถัดมาก็คือ Toyota Yaris นะครับก็คือถือว่าเป็นรถแฮชแบ็กยอดนิยมในเมืองไทยอันดับหนึ่งมาหลายปีแล้วนะครับก็มีราคานะครับตัวรุ่นใหม่ตัว Yaris นะครับชุดแต่ง Cross เนี่ยก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทถึง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทแต่ว่ารุ่นตัวนะครับเก่าก็ยังมีราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับเป็นเกียร์ ซี วี ที ทั้งหมดนะครับก็มีความยาว สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนะครับความสูงที่ หนึ่งพันห้าร้อย พูดง่ายว่า Yaris เนี่ยแทบจะใหญ่กว่าทุก ค่ายนะครับ B segment นะครับ Hatchback เองตัวทางแบบ Hatchback แล้วก็ตัว Eco Car เองเกือบทุก segment นะครับซึ่งน้ำหนักถามว่าด้วยความใหญ่ของตัวถังเนี่ยน้ำหนักมันก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คือน้ำหนักมันก็ต้องเยอะขึ้นมาตามอยู่แล้วนะครับซึ่ง มันก็ต้องแลกด้วยนะครับการชดเชย performance ของรถยนต์นะครับ ซึ่งก็โอเคแหละก็ถือว่าเป็นรถที่ขายดีที่สุดในตลาดนะครับของประเทศไทยเองนะครับถัดมาก็คือ เอ็ม จี สาม แน่นอนว่าตัวนี้ไม่ได้มาในตัว Eco Car นั่นเองนะครับแต่จะมากับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับเป็นตัว B segment ตัว Hatchback นะครับก็มีความยาวนะครับ สี่พันห้าสิบห้า มิลลิเมตรความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า มิลลิเมตรก็ถือว่าเออเป็นรถที่มีความกว้างทีเดียวนะครับแล้วก็มีความสูง หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก มิลลิเมตรฐานล้อที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรน้ำหนักที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัมถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมแน่นอนว่าเขามากับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับในรุ่นตัว เอ็ม จี นะครับตัวก่อนหน้านี้จะมากับเกียร์ Selematic ซึ่งเป็นเกียร์ เอ เอ็ม ที นั่นแหละพูดง่ายถ้าเราคิดถึงเกียร์ manual ปกตินั่นแหละครับแต่ว่าเขาใส่ ตัวคลัตช์ไฟฟ้ากับตัว Actuator ตัวที่ใส่เกียร์อัตโนมัติมาให้นั่นเองแต่ว่าตัวนี้เขาก็จะใส่เกียร์นะครับน่าจะใส่เกียร์แบบตัวเฟืองโคจรมาให้นะครับเป็นเกียร์ สี่ speed ที่ใช้กับตัว เอ็ม จี แซด เอส นะครับแต่ว่า เป็นเกียร์ชนิดเดียวกันนั่นแหละครับ ซึ่งโอเคแหละก็มันก็มีอยู่ในทั้งตัว Mazda เองถึงตัว เอ็ม จี ก็ใช้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า โอเคนะก็ถือว่า เอ็ม จี ก็อยู่ในตลาดเมืองไทยมาตั้งแต่ยุคแรกๆของ เอ็ม จี เลยนะครับ ซึ่งหน้าตามันแล้วก็สีสันผมก็ว่า โอเคนะมันก็สวยนะถ้าถ้าเทียบกับออปชันที่มันให้มาแล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เอ็ม จี ที่ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น ถึง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ซึ่งในตัวท็อปเขาประมาณ หกแสนสองหมื่น เนี่ยเขาก็จะได้หลังคาซันรูฟมาอีกต่างหากนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าไม่ขนาดใหญ่แต่เมืองไทยนี่ร้อนสัสๆนะครับ แต่ถ้าไปเที่ยวเนี่ยเวลาขี่รถตอนกลางคืนคงจะบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ใครชอบดูดาวดูอะไรตอนกลางคืนเนี่ยสำหรับ ผู้โดยสารนะ โอเค ถ้าเทียบขนาดตัวถังนะ คือแน่นอนว่าออปชันหนึ่งที่เราเป็นตัวตัดสินใจเลยว่าเราควรจะชอบรถคันนี้ดีไหมแน่นอนว่าเรามาเทียบขนาดออปชันตัวถังต้องขอบอกว่าอันดับหนึ่งเขาจริงๆก็คือ Toyota นะครับ Yaris นั่นเองนะครับ ซึ่งถัดมาก็คือ Nissan Note นะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือตัว Mazda สอง Hatchback นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ตัวถังของ Yaris นี่ใหญ่สุดรองลงมาก็ Note รองมาอีกก็ตัว Mazda สอง Hatchback นั่นเอง ซึ่ง ถือว่านะครับก็คือขนาดตัวถังใหญ่แน่นอนว่ามันก็มาพ่วงกับน้ำหนักที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ ซึ่งโอเคก็มีน้ำหนักเยอะแต่ถ้าเทียบว่าเครื่องยนต์ตัวไหนนะครับเป็นความจุสูงสุดก็คือตัว เอ็ม จี สาม นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ขนาดเล็กที่สุดก็คือ Suzuki Celerio นะครับ ซึ่ง ถามว่ารถยนต์นะครับใน B segment นะครับ ซึ่งมีราคาถูกที่สุดก็คือ Suzuki Celerio เช่นกันนะครับ ซึ่ง แน่นอนว่าออปชันหลายๆอย่างที่ให้มากับขนาดตัวถังหรือว่าราคาเองนะครับ มันก็จะแปร ผันไปด้วยกันนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่อยากมีรถยนต์คันแรกเนี่ย ท่านก็เข้ามาดูข้อมูลตรงนี้คร่าวๆนะครับ แล้วก็ท่านก็ลองเลือกสเปคดูนะครับ แล้วก็ท่านก็ไปสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ผมคิดว่านะครับ ในเรื่องของตัวโบชัวของค่ายรถยนต์เองเนี่ยเขาก็จะให้ข้อมูลมาที่ค่อนข้างที่จะเยอะที่สุดนะครับ ถ้าเทียบกับแหล่งอื่นนะข้อมูลที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับ ท่านก็ไปสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับในปี สองพันยี่สิบ นี้ตัวรถนะครับ B segment ตัวถัง Hatchback นะครับที่ อยู่ในตลาดประเทศไทยที่น่าสนใจก็มีประมาณนี้แล้วก็น่าจะมีเท่านี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ อุ๊ยลืมเทียบราคานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้ลืมเทียบราคานะครับ แน่นอนว่า ถามว่าช่วงเรทราคานะครับ ตามที่ท่านได้เห็นนะครับ ว่าท่านก็สามารถนำไปเปรียบเทียบออปชันราคานะครับ ซึ่งผมได้รวบรวมมาไว้ในนี้ คือถ้าท่านจะไปหาดูแต่ละค่ายแต่ละค่ายเนี่ยคือมันก็ต้อง ใช้เวลาแล้วก็ใช้ความจดจำนั่นแหละครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมรวบรวมไว้ในนี้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบจริงๆแล้วครับขอบคุณครับ